หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจัดพิธีครบรอบ 103 ปีวันกำลังสำรองพร้อมมอบโล่กำลังสำรองทองคำและเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานและบุคลากรสาธารณะและบุคคลสาธารณะที่ให้ความสำคัญและร่วมมือจัดกิจกรรมกำลังสำรองค่ะ พลโทยศนันท์ หร่ายเจริญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเป็นประธานมอบโล่กำลังสำรองทองคำพร้อมเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานและบุคคลสาธารณะที่สนับสนุนกิจการกำลังสำรองเนื่องในวันกำลังสำรอง 2557 ครบรอบ 103 ปีที่อาคารสวนเจ้าเชษฐ์กองบัญชาการรักษาดินแดนซึ่งนายจำลองสิงโตงามผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยได้รับคัดเลือกให้เข้ารับโล่รางวัลกำลังสำรองทองคำประจำปี 2557 ด้วยทั้งนี้เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงจัดตั้งกองเสือป่าขึ้นจึงถือได้ว่าเป็นวันกำเนิดกำลังสำรองกองทัพบกจึงเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้วันที่ 6 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันกำลังสำรอง